สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูคำพันธุ์จะคั้นส้มดอกแคค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ใส่เกลือลงไป3ช้อนโต๊ะค่ะน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะค่ะลงมือคั้นได้เลยค่ะนี่ค่ะ ดอกแคสวยมากเลยค่ะ คลิปนี้มาฟังเพลงกับครูคำพันธ์นะคะเป็นเพลงที่คำพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ FC ค่ะ วันนี้จะร้องเพลง สระเอาค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เออาเป็นเอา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 นำรอใส่ไว้ตรงกลางใครๆก็อ่านว่าเรา เป็นนักเรียนเราต้องเรียนให้เก่ง เรียนเพื่อช่วยตัวเอง ไม่เกรงต่อความลำบากเออาเป็นเอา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  นำรอใส่ไว้ตรงกลางใครๆก็อ่านว่าเราเป็นนักเรียน เราต้องเรียนให้เก่ง เรียนเพื่อช่วยตัวเองไม่เกรงต่อความลำบาก จบแล้วค่ะ FC ค่ะ สระเอาเป็นสระเสียงสั้นประสมระหว่างสระเอกับสระอาค่ะ การอ่านแจกรูปสะกดคำกอเอาเก้า เอาเกาก็ไม่เอกเก่ากอเอาเกาก็ไม่โทเก้า กอเอาเกาก็ไม่ตีเก้ากอเอาเกาก็ไม่จัตวาเก๋าเกาเก่าเก้าเก้าเก๋า นี่ค่ะ คั้นส้มดอกแคค่ะ พอแล้วค่ะ ล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดแล้วปรุงรสได้เลยจ้า FC ค่ะมาดูค่ะล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็มาใส่ น้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ เกลือ1ช้อนโต๊ะ ชูรส1ช้อนชา ใส่น้ำแช่ข้าวลงไปค่ะนี่ค่ะ พอแล้วค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะการคั้นส้มดอกแคค่ะทิ้งไว้1คืนนะคะ ถ้าทานไม่หมดเก็บใส่ไว้ในตู้เย็นค่ะอร่อยมากเลยค่ะ FC ค่ะคั้นส้มดอกแคค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ